ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ก็มีกำลังใจ ที่ เป็นพุทธบริษัทสี่ ก็มีโอกาสน้อมถึงเรื่อง ชีวิตที่เกิดมา ก็มาแต่ตัว นะมีร่างกายมา มีจิตวิญญาณร่วมกับร่างกายมา ทุกคนก็มาแต่ตัวการมาแต่ตัวนั้น สุดท้าย เราทุกคนก็ไปแต่ตัว นะจะเห็นว่า แต่ยังเหลือไว้ก็คือสิ่งที่เรามีจิตใจ นะที่ยึดมั่นอะไรไว้ บ้าง ยึดมั่นสิ่งที่เป็นกุศล ก็เป็นเรื่องเรียนรู้เรื่อง การสร้างคุณงามความดี และสร้างประโยชน์ที่เรามีร่างกายมา มีจิตสำนึก มีสิ่งแวดล้อมมีหมู่ญาติ นะมีกัลยาณมิตรของเรา เมื่อเรามา เกิดทั้งที นะเราก็ไม่มีอะไรมา ถ้าหากว่าเรามีโอกาสเรียนรู้บาปบุญคุณโทษ คุณงามความดี สิ่งที่ต้องงดต้องเว้น สิ่งที่จะต้องส่งเสริมให้เกิดประโยชน์กัน โดยการไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน ก็ถือว่าเราสั่งสมไปด้วย ความดี ซึ่งเป็นบุญกุศลอยู่ แต่ถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้ยินก็ดี ได้อ่านก็ดี แนวทางการพ้นทุกข์ของการได้เกิดมามีร่างกาย มาแต่ตอนที่เราไป เราก็ต้อง ทิ้งร่างกายเราไป แต่สิ่งที่เราเหลือไว้ก็คือจิตวิญญาณของเรา ที่จะมีความพร้อมมีความสุขเบิกบาน กับชีวิตที่จะต้อง จากไปหรือไม่ แต่พระธรรมคำสอน นั้นจะให้เราทั้งหลายมีความเพียร จากการได้อ่านบ้าง จากการได้ยินได้ฟังกันบ้าง จากการฝึกอบรมตัวเองกันบ้าง นะแล้วก็สร้างให้เกิด การสั่งสมการสละ การเกื้อกูลการแสดงถึงความกตัญญู ต่อหมู่คณะต่างๆหรือมนุษย์ทั้งหลายในโลก ในแผ่นดินที่เราได้มีโอกาสอาศัย เราก็จะต้องน้อมระลึกให้เกิดความรู้สึกอยากตอบแทนคุณ นะของแผ่นดิน นะของชาติ นะที่เรามีโอกาส ได้ไปเกิดมีร่างกายอยู่ในชาติหนึ่งชาติใดก็ตาม แต่สิ่งที่เราได้เห็นคุณประโยชน์อย่างยิ่งทำให้เรามีจิตสำนึก ในสิ่งที่เรามีร่างกายแล้วไม่สามารถยึดมั่นเป็นของเราได้ นะร่างกายของเรา ดูว่าใช่เป็นของเรา แต่ในความเป็นจริงถ้าเป็นของเรา เราก็จะต้องควบคุมบังคับร่างกายของเรา ไม่ให้เกิดแก่เจ็บตายไม่ให้เจ็บที่ป่วย ไม่ให้ นะจะต้องเวทนาเกิดขึ้นได้ แต่เท่าที่เรา นะน้อมระลึกมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันกาล เราไม่สามารถที่จะบังคับบัญชาร่างกายของเรา ให้เป็นของเราได้ นะแน่นอน ในสิ่งที่เราได้เห็น นะได้เกี่ยวข้อง ก็ทุกรูปทุกนามนะก็จะต้อง อาศัยไว้ชั่วคราวพอถามหาอีกที ปรากฏว่าทิ้งไปแล้วจากไปแล้ว คนแล้วคนเล่านะเหล่านี้เราก็เห็นกัน มากมายอยู่เหมือนกัน ก็อยากจะมาตักเตือนตัวเองนะที่ มีชีวิต เรียนรู้พระธรรมคำสอน ฝึกอบรมตัวเอง ตั้งแต่เริ่มสร้างทานรักษาศีลนั้น นะจนเรารู้สึกกันได้ ว่าสิ่งที่เราเติมให้เต็ม นะการเติมเต็มไม่ได้หมายถึงต้องไปแข่งขันกับผู้หนึ่งผู้ใด เติมเต็มนั้นหมายถึงเรามีความพร้อมมีการน้อมระลึกมีการฝึกสติฝึกปัญญา ให้รู้เข้าถึงตัวตนของเรา ว่าสิ่งไหนที่เราสามารถเอาไปได้กันบ้าง นะเท่าที่เราทราบทั่วไปก็คือได้ ใช้ชีวิตด้วยความดีสร้างความดี หรือใช้ชีวิต สร้างกรรมที่ไม่ดีไม่งาม สั่งสมไว้ในจิตในใจของตน ก็เป็นที่มาที่ไปนะว่าการที่เราจะสั่งสมความเบิกบาน แจ่มใส ก็จะต้องสร้าง ไปด้วยการสละการเกื้อกูล พร้อมทั้งมีการระลึกระมัดระวังการถือศีล ก็เป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยกันดี จะเห็นว่า หลายครั้งที่เรามีโอกาสนะได้ยินได้ฟังเสมอว่า มาก็มาตัวเปล่า แล้วเจ้าจะเอาอะไรกันไป ได้ยินกันชินหูชินตานะที่เรามีโอกาส ไปกิจกรรมต่างๆได้ยินพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านก็ได้พูดไปเปรย ว่าชีวิตทั้งหลายนั้นไม่เที่ยงหนอ นะวุ่นวายหนอไม่วุ่นวายหนอ เราได้ยินได้ฟังกันนะ แต่ถ้าหากว่าเรายึดหลักแนวทางพระธรรมคำสอน ให้เกิดความละอายต่อบาป และเราก็สั่งสมไปด้วยคุณงามความดี สร้างหน้าที่ของเราด้วยความสุจริต นะ มีความซื่อสัตย์สุจริตประจำใจของเรา แต่มนุษย์เราทั้งหลายนั้น ก็ย่อมจะมีกรรมเป็นของตนเอง กรรมที่เป็นกุศล ก็เป็นผลทำให้ชีวิตของแต่ละบุคคลที่สร้างกุศลนั้น มีความเจริญ นะมากน้อยก็แล้วแต่สั่งสมไว้ตั้งแต่ในอดีต สู่ปัจจุบัน นะถ้าหากว่าเรามีโอกาส น้อมพิจารณาสิ่งที่มีที่เป็น ของชีวิตเราประจำวันกันนั้น ก็จะต้องมีการน้อมเสมอว่า ศีลที่เรายึดมั่นรักษานั้น เรามีสติหรือยัง นะแต่หากว่าเราฝึกระลึก ละอายต่อบาปนะด้วยความอยากมีอยากเป็น อยากได้มาครอบครองแล้ว ถูกต้องหรือไม่ บางทีก็ไม่ถูกต้องแต่เราเข้าข้างตัวเอง ว่าเรานั้น ทำด้วยความถูกต้อง นะก็เช่นกันบางทีเราก็ทำด้วยความ ไม่ถูกต้อง นะแต่ใจของเรา ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่ได้ฝักใฝ่ความไม่ถูกต้อง การที่เรามีสติ นะระลึกตักเตือนตัวเราเอง นะก็ทำให้ ผิดพลาดน้อย แถมเรายังมีสติอยู่กับปัจจุบันการของเรา ที่จะไม่ให้หลุดไปสู่อกุศลกรรม ที่เราได้สร้างกัน นะสิ่งที่ดี ก็เป็นกุศลกรรม สิ่งที่ไม่ดีไม่งามเบียดเบียนก็เป็นอกุศลกรรม เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาตัวเปล่า นะเราจะกลับไปตัวเปล่าอย่างไร เท่าที่เราสังเกตเราไม่ควรจะกลับไปตัวเปล่า นะ การกลับไปตัวเปล่านั้นเท่ากับว่าเรามาใช้บุญกุศลเก่าของเรา มาใช้กรรมเก่าของเราที่เป็นบุญก็ดีเป็นอกุศลต่างๆหรือบาปก็ดี ถ้าหากว่าเราสร้างบุญใหม่มากๆนะจากการเจริญ การให้การเจริญการรักษาศีล เราพร้อมที่จะเป็นผู้ที่ฝึกอบรมตนเอง เพื่อจะครองชัยของตน ให้อยู่กับแนวทางของพรหมวิหารสี่ หรือแนวทางของการรักษาศีล ก็จะทำให้ตนนั้นมีเครื่องอยู่ของตน พร้อมทั้งมีสติระลึกมีสมาธิที่ตั้งมั่น เชื่อในมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งกัน นะถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้เชื่อม เรียนรู้ทั้งได้ยินได้ฟังก็น้อมหาตน เมื่อเราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นของที่เราพิสูจน์กำลังใจตนเอง ว่าเรานั้นใช้ชีวิตประจำวัน เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ถ้ากุศลเราต้องน้อมถึงความสามัคคี นะเป็นหนึ่ง อันเดียวที่จะส่งเสริมทนุถนอม ป้องกันซึ่งกันและกันไม่ให้ ชีวิตของทั้งหลายนั้น ทุกข์ยากเดือดร้อน แต่สิ่งที่เราต้องพูดตักเตือนตัวเราเองเสมอก็เป็นเรื่องระลึกเรื่อง ศีล เรื่องกตัญญูเรื่องความสามัคคี เนี่ยนี่ที่เราตักเตือนตัวเรา เพื่อจะให้ชีวิตของเรานั้นเป็นเครื่องอยู่ด้วยความมั่นอกมั่นใจ ว่าพวกเราที่อยู่ในชีวิต ประจำวันนั้น นะเรามีการสร้างความเพียรให้ตัวเรา ไม่ได้ปล่อยให้ชีวิตของเรามาตัวเปล่าแล้วก็กลับตัวเปล่า นะ การมาหมายถึงการเกิดการกลับหมายถึงการตาย นะการสูญเสีย รูปร่างกายของเรา นะสมมติว่าเราจะเห็นว่าทำไม เราต้องสร้างความเพียรนะตั้งแต่เริ่มการสร้างทาน ทานที่ใกล้ตัวเราก็คือดูแลลูกหลานดูแลคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยา ให้มีชีวิตดำรงชีพด้วยปัจจัยสี่ด้วยความสุจริตนั่นเอง แต่สิ่งที่เรากระทำกันเนี่ยถ้าเราน้อมระมัดระวังตัวเอง แล้วเราก็ไม่ นะ เขาเรียกเศร้าหมองจากสิ่งภายนอก เพราะสังคมภายนอก ไม่ได้ต้องสนใจเรื่องกระแสธรรมกันทุกคนทุกคน นะเรื่องจากโลกภายนอกก็จะไปเน้นเรื่องปัจจัยภายนอก แต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าทั้งหลายทั้งปวง นะจะนิยมการสร้างกุศลการสละการถือศีล การเจริญสมาธิภาวนา กันหรือไม่ แต่เราก็ได้เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา ท่านมุ่งมั่นสร้างความเพียร ไม่ลดละเลย นะผู้ที่ฝึกอบรมนั้น ก็จะไม่ปฏิเสธ ว่าในโลกสังคมต่างๆมีทั้ง รู้ทันในชีวิต ที่มาตัวเปล่า และเราจะกลับตัวเปล่าหรือกลับไปอย่างติดลบ นะติดลบก็หมายถึงว่าเราได้สร้างอกุศลกรรมไว้มาก แล้วก็ไม่สามารถที่จะฝึกอบรมตนเอง ให้ข้ามพ้นสิ่งที่เป็นอกุศลกรรม ที่สั่งสมไว้ นะวันแล้ววันเล่า นะถ้าหากว่าเรามีโอกาสเรียนรู้เราเริ่มที่ใหม่ เราก็มาเริ่มสั่งสมกุศลกรรม สิ่งที่เรา คิดพูดทำนั้น นะจะต้องระลึกเสมอว่าคิดดีไหม พูดจาแล้วนำไปสู่ความประทุษร้ายนำไปสู่ความแตกแยก เราก็หยุดยั้งคำพูด นะสิ่งที่เรากระทำทางกายเราก็อ่อนน้อมถ่อมตนหรือไม่ ถ้าไม่อ่อนน้อมถ่อมตน เราก็มีสัมมาคารวะ การฝึกเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งนะเด็กๆเนี่ย เยาวชนหรือว่าผู้เยาว์วัยเนี่ย สามารถที่จะกระทำตนฝึกอบรมตนที่บ้านที่พักอาศัยของตน และในสังคมของตนตั้งแต่เยาว์วัยนั้นได้ นะบ้านไหนที่มี นายจ้างเราก็อ่อนน้อมต่อนายจ้าง อ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ นะจะทำอะไรก็สัมมาคารวะ เท่ากับเรานั้นฝึกอบรมตนเอง ตั้งแต่เยาว์วัย นะพอถึงกลางวัยท่ามกลาง เราก็จะมีความชำนาญโดยไม่เคอะไม่เขิน ไม่เกิดความละอาย เพราะเราทำจนเกิดความชำนาญชิน เรียกว่าทำจนกระทั่ง กำลังใจเต็มในเรื่องการอ่อนน้อมถ่อมตน การสละการแบ่งปัน การเกื้อกูลซึ่งกันและกันก็เป็นไปด้วยความพอดี ไม่ประทุษร้ายตน และไม่ประทุษร้ายผู้อื่นด้วย นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพวกเราทั้งหลายที่มีชีวิต ในสังคมยุคใหม่ๆ ถ้าหากว่าเราน้อมสิ่งที่เราเกิดมา เราจะสร้างความดี หรือจะสร้างความไม่ดีไม่งามเข้าไปในจิตในใจของเรา นะถ้าหากว่าเราฝึกฝนอบรมตนเอง จนมุ่งมั่นนะ พอเราเกิดความมุ่งมั่น เราจะแยกแยะออกเหมือนกัน ว่าสิ่งที่เราต้องอยู่ด้วยกันในสังคมชาวโลก ก็ต้องมีปะปนกันทั้งสัมมาทิฏฐิและมิจฉาทิฏฐิ นะผู้ใดที่ตั้งหน้าตั้งตาแก้ไขตนเอง นะก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐิได้ แล้วก็มีความเพียร ที่จะสร้างให้เกิดกำลังใจ ที่มีที่ยึดที่เหนี่ยว ที่มีความสุขแม้กระทั่งเราใช้ชีวิตด้วยความเหนื่อยยาก ด้วยความลำบากเราก็ไม่ได้รู้สึกเศร้าหมอง กับชีวิตที่เป็นปัจจุบันการ นะด้วยเหตุที่เราพิจารณาธรรม ที่เรามีร่างกายมา เราจะมาสร้างคุณงามความดีกัน หรือเราจะต้อง สงสัยว่าความดีก็ไม่มีผลดี เท่าที่เราสังเกตกำลังใจนะก็ถือว่าเป็นโชคและวาสนาแล้วกัน ที่ได้มีโอกาสพบคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย สั่งสมอบรมเรามา ทำให้เราเกิดความรู้สึกในใจ เกิดความละอายต่อบาป นะเพราะฉะนั้นเราจะทำภารกิจกระแสโลก เราก็ต้องกตัญญู ต่อทุกการที่เราทำการงานกับกระแสโลก นะถ้าหากว่าเราใช้ กระแสธรรมฝึกอบรมตนเอง เราก็เคารพสิ่งที่เป็นหน้าที่ของแต่ละบุคคล เราก็ไม่ได้หมายถึงเราเรียนรู้ นะประจักษ์แจ้ง นะจนกระทั่ง เชื่อมั่นหลงตัวเองไป แต่สิ่งที่เราเห็นคุณประโยชน์อย่างยิ่งในพระรัตนตรัย นะก็เป็นเรื่อง ใจของเราเกิดความละอายต่อบาป แล้วก็จะพร้อมที่จะมีความเมตตาให้กันและกัน นะด้วยสิ่งที่เราไม่ปรารถนาจะ แอบแฝงไปด้วยเจตนาอื่น นะ คนเราก็มีเป็นวัยเนี่ยแหละที่จะต้อง มีความอยากมีอยากเป็น อยากจะได้มาครอบครอง ให้เหมือนสังคมทั่วไป แต่ถ้าหากว่าเราได้น้อมคุณและโทษ นะถ้าหากเราไม่ได้มีการน้อมคุณและโทษ เราก็จะเชื่อมั่นว่าสิ่งที่มีที่เป็นที่อยากได้อยากมีนั้น ถูกต้องแต่จริงๆแล้วถ้าเราได้มาได้มีได้เป็นด้วยความสุจริตแล้ว เท่ากับว่าเราสั่งสมกุศลกรรม จนกระทั่งมีโอกาสจับต้อง ได้มีได้เป็นได้ครอบครอง นะเพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เราจะต้องน้อมเสมอว่าชีวิตของเรา เรามาเนี่ยเกิดมาก็มีตัวเปล่าๆแต่เราสามารถจะสร้างคุณงามความดี ให้จิตใจของเราเข้าถึงเก็บรักษาความเป็น ปัจจุบันการ ความเป็นที่เรียกว่าพัฒนาเรียนรู้เรื่อง จิตใจ ที่เบาสบายคือปล่อยวาง ปล่อยวางก็หมายถึงแรงกระทบ จากสิ่งที่เราใช้ชีวิตประจำวัน ไอ้ความอยากมีอยากเป็นอยากได้ครอบครอง เราจิตเราเกิดเป็นกุศลหรืออกุศล หรือว่า อยากมีอยากเป็นอยากครอบครอง ใจเป็นกุศล แต่เราก็หมกมุ่นเศร้าหมองอีก นะอันนี้ต้องไต่ตองให้ดีเหมือนกัน ต้องยับยั้งประคับประคองชีวิตของตน นะให้ เข้าใจในหลักของมรรคสี่ผลสี่ นิพพานหนึ่ง ต้องหยิบข้อธรรมมาตักเตือนตัวเรา นะเสมอว่าทำอย่างไร เราจะมีสติเห็นจิตตัวเองเห็นใจตัวเอง เห็นความรู้สึกตัวเองเห็นความไม่เที่ยงในตัวเองกัน นะถ้าหากว่าเรามีโอกาส เราเป็นปุถุชนคนธรรมดา เราก็ยังมีโอกาสเรียนรู้พระธรรมคำสอนกันได้ นะสามารถจะมาใช้ชีวิตตามกระแสโลก เราจะเป็นภิกษุเราก็สามารถเป็นภิกษุด้วยความเบิกบาน เราจะเป็นภิกษุณีเราก็ทำหน้าที่ภิกษุณีด้วยความเบิกบาน ด้วยความพอดี ด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นของตน ถ้าเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ทำหน้าที่ครองเรือน เอาใจใส่ต่อการบริหารจัดการชีวิต นะที่เหมาะสมนะ อันนี้เรื่องที่เราเห็นคุณประโยชน์ในการที่ได้ฝึก นะศีลสมาธิปัญญา นะถ้าหากเรามีสติระลึกระมัดระวังกายวาจาใจของเรา เราก็เห็นว่าจะประคับประคองชีวิตของเรา เป็นเยี่ยงอย่างเป็นตัวอย่างให้ ลูกหลานนั้น ได้น้อมระลึกตามนะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เราจะไม่ได้ตายไปเฉยๆเราจะตายทั้งที เราจะจากไปทั้งทีเราจะไม่จากไปด้วยความ ว่างเปล่าหรือขาดทุน เราจะต้องเจริญไปด้วยการสั่งสมพระธรรมคำสอนไปในจิตในใจ จนเรามีสติตั้งมั่น แยกแยะร่างกายไม่เที่ยง จิตใจยอมรับ เวทนากายเราประคับประคองรักษาไม่ได้ แต่เราก็แยกแยะว่าใจของเราเป็นส่วนหนึ่ง ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องยึดมั่นในร่างกาย แต่เราก็ต้องดูแลเขาเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราจะเกิดมาเราจะตายฟรีหรือไม่ตายฟรี เราก็ดูกำลังใจตนเองกันนะ วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ